สะเดาะเคราะห์แก้ชงซะด้วยนะแก้ชงนะปีนี้ปีฉลู ปีเถาะ ปีมะแมปีละกา4 ปีเป็นปีชงนะแต่เอาแหละพูดให้ฟังอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมากนัก สาธุนะก็ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะจ๊ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญขอน้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี้จงได้ประสิทธิ์ประสาทความโชคดีมีชัยให้กับญาติพี่น้องทุกคนที่มาทำบุญนะมาปิดทอง ไหว้พระประจำปีของวัดกงน้ำเย็นเป็นการเริ่มต้นสาน งานประเพณี
อร่อยปะ
นะปิดทองไหว้พระประจำปีกันต่อไปเป็นการเริ่มต้นหลังจากที่วัดกงน้ำเย็นของเรานั้นได้ เลิกละไปหลายปีนะครับเราก็มาฟื้นฟูประเพณีปิดทองไหว้พระประจำปีกันพร้อมกันนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีที่จะทำการหล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อทองสุขอดีตเจ้าวาดวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ พิธีกรรมวันพรุ่งนี้ตอนเช้า นะก็จะมีพิธีในการเทศสอนนาคนะมีพิธีในการเทศสอนนาค แล้วก็ หลังจากนั้นแล้วก็ ในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับก็จะได้มีพิธีการเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรนะซึ่งกองบริการเป็นประพิธี นะก่อนที่จะได้มีพิธีในการเททองหล่อหลวงพ่อทองสุขของเรา นะก็จะมีพิธีในการเจริญพุทธมนต์ก็เชิญท่านได้มาร่วมกับพิธีด้วย
อร่อยขนาดนั้น
ท่านเข้าไปเดินเข้าไปดูที่กองบริการด้านในนะซึ่งเป็นประพิธี นะประกอบพิธีเป็นมหามงคลในวันพรุ่งนี้นั้นจะมีการโยงสายสิญจน์ซึ่งเป็นสายมงคล เชิญชวนท่านได้มาเข้าร่วมในพิธีนี้ด้วย
ฮะ
ครับเพื่อเป็น
อร่อยขนาดนั้นเลย
สิริมงคลให้หลวงพ่อได้ประพรมน้ำพุทธมนต์กันซะก่อนนะครับ
คาราบาวมา
เพราะฉะนั้นบูชาธูปเทียนดอกไม้เอาไว้ข้างนอกนี้และก่อนจะนำเอาทองไปปิ
คาราบาวมา รอพี่แอดมา
ดทอง พระพุทธปฏิมากรหรือองค์พระประธานที่อยู่ในวิหารพร้อมด้วยรูปหล่อจำลององค์เล็กนะ ก็ ประดิษฐานอยู่ในวิหารนี่แหละนะมาสวัสดีจ้า โอ้ยก็ยังสวย